โอเค ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเจ็ดคุงกับใครครับ เดี๋ยว ใครบอกมาหน่อยละ ใครครับ ใครครับ อ้อไม้คุงเนเวอร์นะ วันนี้เราจะมาอยู่ในเซิร์ฟไฮพิกเซลนะ เล่นเบสวอลกับพี่ไม้คุงนะฮะ FC ครับ FC ครับ นี่ผมมาเป็น skin ย้อนนะ เดี๋ยวพี่ไม้เขาเป็นอย่างนี้เหรอครับ What the เดี๋ยวดูชื่อข้างล่างด้วย พี่ไม้เขาเป็นอย่างนี้ผมต้องฆ่าตัวตาย โอเค เอ้า ขโมยของอีก ช่างเถอะ มาดูกันเลยฮะ ว่าฝีมือไม้คงจะกากหรือจะโหดขึ้นนะ ที่เขาไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ย อะ <laughs> ไม้คุง never fell into the void น่าสงสารจัง ผมต้องกันเตียงอะ กันเตียงหน่อยเอออ้าวเฮ้ย สีแดงพังซะแล้ว รีบเหรอนะ เฮ้ย มีคนมา มีคนมา โอ้โห ไม้เขาห้าวมาก เอามันไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัว ตื้อตื้อตื้อขอบคุณครับพี่ไม้ เลอะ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  โดนลุม เอ๊ะ พี่ไม้คุงเขาเป็นคนเสียสละนะ ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้ก็บวกเลยนะ เขาแบบมีชีวิตสุดท้ายแล้ว โอ้โห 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 ถ้ามันจะห้าวขนาดนี้นะเพื่อนนะ นายเฮ็ดเอียงอ่ะ เอ๊ะ ทำไมเขา easy จังฮะ เขากระจอกกระจอกหน่อยเนาะ ปรับภาพกลางๆหน่อย จะได้ลื่นๆ โอเค ลื่นมาก <laughs> เอามาจากไอจูนเฉยเลย เออจึ๊บ กระโดดข้าม สร้างบ้านในเบสบอลนะ เออ ใช่ มินิเกมนี้ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น กี่ชั่วโมง What นี่ก็คือสาเหตุที่ไม้คุงเขาลงคลิปช้านะ ก็เพราะอย่างนี้แหละ รีวิวอะไร ใช่เหรอ เนี่ยเดี๋ยวทำด้วยรีวิวคีย์บอร์ดใหม่ ว่าแต่ว่าเพชรอยู่ตรงไหนนี่โอ้โหอยู่นู่นนี่เอง ต่อไปเอาแป๊บ ไม่ กลางก็มันเอมเล่า
เดี๋ยวต่อให้
โอ้ขอบคุณครับ เพราะตัวเขานี่แบบ ค่อนข้างกับสีนี้มากเลยนะตัวสีเหลืองด้วยซีมก็สีเหลือง นี่เป็นไงฮะไม้คุงฟาสบิดโอ้โหสุดยอดเลยฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยฮะ ทำไมเขาโหดอย่างเงี้ย อะ โหดเขาน่าจะเวอหนักมาก เขาน่า อาการเขาน่าจะเวอหนักนะ โอเค อ้าวเฮ้ย what วางบล็อกตรง ไอ้ไม้วางบล็อกตรงนี้ไม่ได้ วางบล็อกตรงเพชรไม่ได้อะเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ยเอากลับไปละ ได้ละได้ละ คนโหดเขาหาทาง ก็คนโหดเขาหาทางแก้ได้อยู่แล้วอะโอ้โห
เมื่อกี้ดาบไอรอนเขาหายไป
เราจะอัพไอ้นี่กันนะฮะ นี่
ไปโซโล่
what เขียวพังแล้วเหรอ เราอัพเกาะแล้วนะจะได้เป็นโปรเทคหนึ่ง โว้ย
เขาเรียกว่า
โอ้โหสีม่วงยึดสีขาวได้แล้ว โอ้โห
ค่าสีเขียวได้
สีเขียวมันแตกแล้วระเบิดตุ่ม นู่นไงสีเขียว โดนสีเทาบุกนั่นเอง
เราไป
บุกเลย บุกเลยจะตามไป <laughs> อะไรเหรอ <laughs> ตายกัน <laughs> อะไรอย่าบอกนะว่าเก็บ emerald แล้วตายอ่ะ โอ้ อะ
อะไร
โอ้ยตกกลางมันมีรูอ่ะ
นั่นแหละ
ไอ้รูเวน
แล้วสีเหลืองนะ
ใช่ใช่ใช่ ตอน
เจียวเรื่องแสง
<laughs> ไม่มันเป็นสีที่เราแบบว่าน่าจะแบบว่าน่าจะเอ้ยเขียววันดีเอาเปล่าเปล่าเปล่า โอ้หนีเป็นหมาเลยนะเพื่อนตกไปตายไป โอเคเดี๋ยววันหลังนะ แป๊บนะ
วันหน้าดิวันหน้า
วันนาโอ้ไอเขียวโอ้นึกว่าไม้โอ้โห โอเคโอเคโอเค ช่วยด้วยสีเทามาอุตส่าห์ฆ่าสีเขียวได้แล้วไม้คุกช่วยด้วยเลือดเหลือ2 ขีด เอาเลยอ้าว ลุมมันลุมมันลุมมัน โอ้โห ไม้คุงเขาเลือดเหลือแค่นั้นฮะ สุดยอดสุดยอด อย่าตกหลุมอย่าตกหลุมก็พอนะ เฮ้ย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 อย่างนั้นมันบ่ใช่อ่ะ
เกลียด
<laughs> นั่นแหละเขาทุบออกอะนึกว่าจะตก โอ้เอ็มมาโล7ก้อนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฟาร์มเก็บไว้ในกล่องกล่องที่มันไม่มีใครเปิดได้
ไม่เอาอยากทำเกาะทำเกาะได้ไหม
ก็ได้แล้วแต่
โอเค แล้วก็เก็บอีกอันนึงไว้ใน Ender Chest
เราต้องที่หนึ่งเขาบอกเลยตานี้ติดเล่นเลย
เออตานี้มันต้องที่หนึ่งแล้ว
ตานี้เราติดเล่นเนี่ยเมื่อกี้เราตายสองรอบ
แล้วก็เหวอหลายรอบแล้วไหมอ่ะจิตเตอร์ก็เฟล
ฆ่าได้แล้วหรือเปล่า หรือเปล่า ต้องไปบอก
เดี๋ยวขอไปอัปเกรดดาบก่อนเป็น protect เอ้ยทุย sharpness
เขามีอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ยอ๋อ
ตืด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 เออ ตืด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  โอเคเราได้ sharpness หนึ่งแล้วขอไปอัพก่อน อุ้ยไอ้เทาอยู่นู่นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยฮัลโหลไปดักข้างๆเลยเดี๋ยวเราดักได้เพื่อน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวขออัพดาบให้เดี๋ยวอัพดาบให้ จุ๊บ
เรียกก็เป็นแผน
โอเคได้ดาบแล้ว เราซื้อตัว หมายคงจะชนะไหมฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะโอ้โห
เรารวยโยนทองเลย
โอ้โหโอ้โหเขาเป็นสายเปย์นะ วันหลังก็เปย์ให้แบบคีย์บอร์ดใหม่นะ เดี๋ยวเราไปบุกสิเฮ้ยใครมันปาระเบิดใส่บ้านเรา ไอ้ มันล่องหนมา เอ้ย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  โอ้ สวยแล้วเตียงเราระเบิดแล้วไม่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 มันล่องหนมาเหรอหรือมัน ender pearl มาเฮ้ยเกือบตกหลุมไอเวน
ไม่ได้เราต้องปาอยู่บ้านแล้วแหละ
ใช่เราต้องอยู่บ้านแล้วแหละรอให้เราโหดก่อน
มีของเอเมอรัลด์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปทำกรอบไป
ไม่มีเอเมอรัลด์ให้ฟาร์ม
มีเนี่ยอันนึงมีอันนึงเอาไป แล้วทำ pickaxe อะไรเยอะๆหน่อย จุ๊บ
เพื่ออะไรเนี่ยอันเดียว
เอาขวานไม้มาทำไมเนี่ย เฮ้ยแลกของไม่ได้ เอาขวานมา เรียบร้อย
เขาลืมว่าเขาจะเอาอะไร
อัลไซเมอร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ย มีคนล่องหนมีคนล่องหนตกไปตายเลย
โอ้
โอ้โห ไม่
ตาม
เอ้ยตาม มันหลอกอะไรนักหนาเนี่ย มันหลอกอะไรนักหนา
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเราต่อกันนะฮะเดี๋ยวเราต่อกันเลยเอา2-2เหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ปวดหัว <laughs> ขำเสียงเมื่อกี้โอ้พระเจ้า มาแล้วต่อกันนะ <laughs> เอ้ย ready แล้วฮะ ฮะ ครับผม <laughs> ไม้คุงเขาปวดฉี่กลาง ไอ้นี่เลยนะเวลาอัดคลิปเนี่ย มันเขาเป็นคนอย่างเงี้ย เฮ้ยลุงโอ้โหแว่นตาโคตรเท่เลยเพื่อน ไปฉี่ไปชิวๆ ตืดตืดตืดนี่แบบ <laughs> โอเคงั้นจังหวะนี้ไม้คุงเขาก็ไปไอ้นี่ละอะไรอะไปฉี่นะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมโอเคเขาไปฉี่ละ เดี๋ยวเราจะแกล้งเขา ได้ปะ ได้หรือเปล่า ได้ไหมได้ไหม โอ้โหไม่ได้อะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ เอ้าไม่ได้เหรอ เออนี่ อ๋อจะไม่ให้เขาออก ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยแหละมันจะมีคนสร้างหรือเปล่า จ้างลูกน้องราคา
ไงฮะแผนการผม สุดยอดไปเลยฮะ ดูเขาครับเขาจะทำอะไรวะ เขาจะทำอะไรไหมฮะ โอ้โห นี่ เขาทำอะไรตรงนั้นเนี่ยเขาฟาร์มอยู่อะ เขาน่าจะเอ้ยไอแดงมาเอ้ยเวนเอ้ยจะแกล้งเขาเตียงจะระเบิดแล้วเนี่ย เฮ้ยแดงไม่เอาแดงแดงเฮ้ย ไอแดง เอ้ยเอาไปเลย อ้าว โอ้ไม่ได้แกล้งกันเลยเวรกรรมมีจริงเหรอเนี่ยไม่ โอ้โหมาคุงเก็บสองนะโอ้โห ผมแกล้งเขานี่ผมทำถูกไหมเนี่ย
ที่เอาระเบิดป้างทีเดียวกำแพงแตกเลย
โอ้โหเนี่ยเวรกรรมมีจริงอะจะแกล้งเขาโดนตัวเองโดนฆ่าตายอะ แล้ว โอ้โหสีแดงมันก็รีบมากเลยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เขาจะทำดีๆอะไร
ยังไงก็ได้ เฮ้ยจุ๊บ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  ลาก่อย เย้ โอ้ เอามาจากไหนเนี่ย ปรับอันนี้โอเค ด่านนี้มันก็รู้สึกว่าแหลกๆอยู่นะเนี่ย เราปรับเป็น6ก็พอ เดี๋ยวทำของกันเตียงด้วยเดี๋ยวไอ้แดงมันมา <coughs> เอา อันนี้คือบล็อกนี้บล็อกพี่ไม้นะบล็อกพี่ไม้ ก็เรียกบล็อกไม้แหละ จึ๊บ โอ้สีเขียวระเบิดแล้ว เฮ้ยเมาส์ลั่น โอ้มันมาอีกแล้วทางนี้มันมา double เลย เฮ้ยจึ๊บ ตกตัวหนึ่งตัดกำลังได้ทีหนึ่งแล้ว โอเคโอเคตอนนี้พี่ไม้เขาตั้งอุ้ย เฮ้ยเอาทาง เฮ้ยเนี่ยพี่ไม้เขาแย่งคิวอะ เราขึ้นไปจัดการมันบุกเราเยอะแล้ว เอา โอเคเรียบร้อย เอา <laughs> ไอแดงเดินตกตาย <laughs> ทำไมมีแต่คนเบื่อๆนะเซิร์ฟนี้ โอ้ยไม่มี pickaxe อะ ต้องใช้ pickaxe ต้องใช้ pickaxe นะ เอาไปเลย เอ้ย โอเคไปเลยไปเลย เอาเลยไม้คุ้ง เอาเลยเราบังให้ วางบล็อกบังให้จะตาย โอ้ easy นะบอกเลย easy ฮะ ผมบุกคนเดียวเนี่ยไม้คุงเขาไม่ช่วยเลยเนี่ย ผมบุกคนเดียว เป็นอะไรเนี่ยทางนี้ก็มี บอกแล้วผมบุกคนเดียวไง ดูด้วยว่าผมห่วยแค่ไหน ใช่ไหม ไม้คุง แหลก ตอนนี้ไม้คุงเขาตอบไปแล้วนะโอเคไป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 ปู้ อุ้ยเกือบตก ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยฮะ เคยเห็นแต่ใน YouTube มันด่านนี้ โอ้โหเขามี step เทพนะ ข้างบน emerald ก็มีไม่เก็บเหรอ จุ๊บ
เฮ้ยสีม่วงอยู่บ้านสีม่วงเฮ้ยสีน้ำเงิน
ฮู้ <laughs> อะไร อุ้ยสี ว้ามันมาแล้วระวังสีน้ำเงินมาหลังหลังหลังไม้คุงครับหลังครับ
เดี๋ยวก่อนเหรอ
ปนึงไอ้นี่ไม่ไอ้นี่มันบุกไอ้นี่มันบุกไหน ไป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 
ก็รอ
ใครมันร้องเนี่ย เฮ้ยไอ้น้ำเงินอยู่นี่ตัวนึง วัดดีเพื่อน <laughs>
เดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนเจ็ด
ไหนโอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วนี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ข้ามแล้ว
เออ ไอเขียวไอเขียวไอเขียว เออ สงครามนะ จังหวะนี้สงครามระเบิดแล้ว ตอนนี้ไม้คุงเขาอยู่คนเดียวนะ ไอ้ไม้รอดปะรอดปะ โหเขาโหดจริงอะ <coughs> ก็ซับตะไคร้ให้เขาด้วยนะ
ไปก่อนมาใกล้จบคลิปเดี๋ยวผมจะโอ้
What?
มาใกล้จบคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะ channel เขาให้มากด subscribe นะครับ
ขอบคุณมากครับ ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะเพราะว่าอะไรอะปิดเทอมแล้ว ก็ถือว่าสบาย
ทำไมเสียงมันเหมือนตัวอะไร
ไม่ใช่ละ จึ๊บ
เหมือนตัวที่คานอยู่บนบกเลยนะคะ
โอ้โห เอารูปขึ้นมาแป๊บ เก็บเพชรก่อน ไปทำแบบว่าดาบช้ำเนี่ยหน่อย ขออย่าเดินตกตายก็พอ โอเคเราได้ดาบ sharpness แล้วตึ้งตึ้ง จะได้แบบโจมตีแรงขึ้น
มันปล้นบ้านคนอื่นมาก่อน
เออเราเป็นสายแบบว่ามาเฟียนะชอบปล้นบ้านคนอื่น โอเค จุ๊บ <coughs>
ไปฟัง
โอเคน้ำเงินก็อยู่ข้างบนนู้น
เฮ้ยตาที่ขอแก้ตัวต้องตา
เออตาเมื่อกี้คือมันใช้ล่องหนมันเปิดโปร 4018 อ่ะ เปิดโปร 4018 อ่ะ คือโปรนั้นผมเป็นคนสร้างนะ แล้วก็เอาไปเผยแพร่อะ เออแล้วผม เออใช่นะ <laughs> เราก็สร้างขึ้นมานะแล้วก็เผย ฝาก ดูชื่อดิ ดูชื่อด้วย
ทำไมนายทิ้งเราอ่ะ
<laughs> มาเจอหลุมอีกแล้ว ไอ้ด่านพวกนี้หลุมมันจะเยอะไปไหนเนี่ยอย่าตามไปอย่าตามไป มาแล้วมาแล้วกำลังไป เฮ้ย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  เอ้า <laughs> มันกระโดดตกตายเอง
เฮ้ยเดี๋ยวแบบไม่โหลด
คล้ายๆมันน่าจะเหวอเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนดีกว่า <coughs> สีเอาคว้ามันบุกเราอะ ยอมได้เหรอ
ทำไป
โอเคโอเค เราไปฟาร์มของดีกว่า เดี๋ยวมาเล่าหนึ่งก่อน
ตอนนี้ผมต้องชนะรออะไรอ่ะ
เออห้ามแพ้นะ
จะเปิดโปรให้ดู คนสร้างเกมนี้
เปิดโพเปิดทุยเปิดโพอะไรอยู่ โอเคได้เอมเมอรัล6ก้อน
จะเปิดอันเนี้ย
ผมจะเปิดไมค์ครับอ๋อโอเค
จะเปิดเอ้าโต
อะไรนี่ <coughs>
จะเปิดอันเนี้ยเฮ้ย
อะไรเหรอ โอ้ไม้คุงอยู่ จึ๊บ
เฮ้ยสีเกย์สีเราปะเนี่ย
สีเราดิ <laughs> โดนด่าอะไรไม่รู้เลย <laughs> มันโดนด่าไงไม่รู้อ่ะ
เรามาต่อ
เดี๋ยวดิรีบเหรอ เดี๋ยวเอายาล่องหนให้เป่า
อคอเนี้ย จะสีน้ำแน่
เบอร์
สีอคอเนี้ยกำลังบ้านเราใจเย็น
ไหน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 เราอยู่บ้าน
กำลังกลับ
ไม่มีใครเลย ช่างเถอะเราไปแลกกรอบเพชรดีกว่า
ระวังนะ
<laughs> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
การตีกองก่อน
โอ้ยแหลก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 
ตายเอ้าตาย
เออมาช่วยหน่อยก็ดี เอ้ยล่วง
ลาก่อน ทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ตีมันตีบ้านเราเฮ้ยเขาขอเก็บมันก่อนนะ
นี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันโดดตรงกลาง ไหนวะ
โอเคมันตายมันตายเรารอดเรารอดทีมเราไม่แตกโอเคเยี่ยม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  โคตรโง่
ว้าวสองคนด้วย
มันโคตรโง่อ่ะมันไม่ตีบ้านอ่ะ
เมื่อกี้มันโดดตายเอง
อีกคนนึงอะนะ
เออก่อน
โง่
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนมันมาบ้านเลยเหรอ
เขาอยู่ตรงบ้านเรา บ้านอีกไอ้หนูเฮ้ย
เขากันก่อนเผื่อมีตัวนึงหลุดมา
ช่วยเขาด้วย
ไหน แล้วสีนั้นมันอยู่ไหนอ่ะ อันนั้นสีอะไรอ่ะสีชมพูเหรอ กำลังไปหา อะไรอะโดนแฮกเหรอ <laughs> โดนน็อกแบ็ก ไปกันบ้านเลยอย่าต้องให้พระเอกออกโรงโหนก็อย่างนี้แหละนะ โอ้นี่ไงอยู่เต็มเลย
ก็อย่าให้เห็น
ทุกคนครับเงียบครับ ตอนนี้ผมว่า เงียบไว้เงียบไว้ ไม่ได้ไล่ครับทุย เงียบเงียบเงียบนะเดี๋ยวจะมีเสียงอะไรขึ้นมาฮะ เงียบเงียบฮะเงียบเงียบ เงียบเงียบฮะ โอเคเตรียมมันแตกแล้ว ไหนมันบุกบ้านแล้วเหรอยอมไม่ได้ เดี๋ยวกำลังวิ่งไป เดี๋ยวมันทำอะไรเพื่อนผมนะอ้าว อ้าว โอเคลาไปก่อน บายครับผม